ตอนนี้เราเข้ามาหุบลึกนะครับ
กราบสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Reel Steez Fishing นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ตกชะโดกันนะครับ วันนี้ก็เอาเรือขึ้นหลังรถนะครับ มัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หมายเลยครับผม
ตอนนี้เราเข้ามาหุบลึกนะครับ เมื่อกี้ผมลองเทสแล้วนะครับ มีตัวไล่ตามมาอยู่นะครับ แต่น่าจะไม่รู้ว่าเป็น ชะโดหรือปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองตีดูนะครับผม ผมก็ <laughs> ซุ่มซ่ามเองนะครับ ลืมเอาตัวหนีบมือถือมานะ ไม่ได้อัดแบบติดอกนะฮะ เสียดายมากไม่เห็นจังหวะปลากัดเลยนะ ก็ถ้าปลากัดก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนอีกคน ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เป็นอีกกล้องหนึ่งนะ โอเคครับผม เดี๋ยว ลองชมกันต่อครับ
ดูวิบากออกมาแล้วเว้ย ไอ้ฝั่งที่กินเหล้าก็บ่ะ
ใช่ ลาดปิดจอย
มันมีเห็นตีเลยอ่างไม่ตีบะ เลี้ยวที่เป็นสามแยกเนี่ยนะ
เออ
เลี้ยวขวาเข้าไปอ่างไม่ตีบเลยอ่ะขึ้นไปสันเขื่อนเลยอ่ะเออนั่นน่ะปากตาคอมีร้านปิ้งปิ้งฮันเลย อ๋อหมูโลกวิบากเขาชอบไปนั่งกินฮะ
เด็ดอ่ะ
นั่งกินเหล้าฮะ มีปั๊บนี่เน็ตนะบ่ะ เข้าบ้านดึกๆคือไม่สู้เนี่ย เขาไปขี่แต่นะบ่ะ
อืม
A few minutes later.
ท้ายละ
ไอ้นี่เนี่ยถ่ายแล้วครับสุดยอดครับสัตว์โด
โอ้ ตัว แรกครับผมตัวแรก
ไอ้ป๊อกก็ไอ้ป๊อกเถอะครับ
โหน่าจะไซส์โลนึงครับตัวนี้
กี้เมียถุงมือเมีย
เวทิเปิล โหไม่เอาสวิงมา
นี่เอาเบสมาเอาเบสมาเอาเบสมาหลัง
จะมีอยู่ป่ะ ตั้งขึ้นอีก
กี่ปางไว้กี่ปางมันไว้
ครับเรียบร้อยเรียบร้อยน้องหนู เรียบร้อยครับผม
เอาไปปะ
เรียบร้อย
เดี๋ยว
กด
ปลดฟรีสปูลละสาย ยาวมันนะ
เรียบร้อยครับผม ชะโด
โชว์ตัวครับโชว์ตัว
นี่ ชะโดครับผม
ไม่ป๊อกเอาก็ป๊อกก็ได้ครับ
ตัวแรกครับผมมัน นี่ครับกับเหยื่อยางปลาลั่นนะครับ กับตะขอ 4O นะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูคันนะครับ คันนะครับนี่ วีกอครับผม คันวีกอเวท12 25นะครับกับ ลอกนะครับเมกะแบท โคดะนะครับลอกนี้เป็นลอกที่ผม โมนะฮะแต่งมาเองนะฮะ โอเคครับ สุดยอด ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ
ลมมาแบบ
ต้องเรียบไปทั้งหมดอะ
มอเตอร์ไกด์มีไม่ใช้นะครับ สุดยอดจริงๆ เปลี่ยนกันครับ นลินบอกว่า เยอะกับปลา มันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเลยพายเอาครับเรืออยากเหนื่อยครับ
ใช่
บรรยากาศยามเย็นครับ สวยงามจริงๆ
ผมชอบปัด
เล่น
มือไม่พายครับ มือพายวิดีโอ แรงสุดท้ายครับ ก่อนจะขึ้นฝั่งครับ วันนี้ก็โดนกัดไปประมาณ 5-6 ไม้ครับ แล้วก็ได้มา1ตัวครับผม เป็นการลงเรือนะฮะตีชะโดนะครับ นานๆจะได้มีโอกาสมาตีแบบนี้ทีหนึ่งนะครับ ได้1ตัวก็ ถือว่าเป็นรางวัลครับแค่ได้ออกมาตกปลาก็ มีความสุขแล้วครับผม คลิปนี้ก็อาจจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ ติดตามช่อง Reel Steez Fishing นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ ให้กำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ